สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มา ให้ดูลูกไก่นะครับ ชุดใหม่ที่ผม ทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น ลูกผ่านะครับ ระหว่าง สายโกเซมกับ แม่พันธุ์ของผมที่มีอยู่นะครับ ก็จะเป็น ออกมาเป็นเทาดำนะครับ น่าจะเป็นเทาดำนะ เพราะว่า ลูกผ่าของ สายโกเซมนะครับ ส่วนใหญ่จะออกมาเก่งนะครับ แล้วบางตัวนี่ถือว่าเก่งมากนะครับ ก็ เบอร์แข้งนะครับหลักๆ แล้วก็ถ้าตัวไหนที่ ไวนะครับ จะเป็นตัวที่พิเศษ ออกมาในชั้นนั้นนะครับ แล้วผมก็เอามาผ่าของผมนะครับ ตัวเมียนะครับของผมนะครับ อาวุธนะครับ เนี่ยฮะ หลักๆเลยก็คืออาวุธนะครับของผมนี่จะ เดือยจะมาก่อนนะครับ เพราะว่า ต้นตระกูลผม เป็น ตระกูลเดือยนะครับ พ่อก็จะเป็นสาย ปลาเงินนะครับ เนี่ยพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์คือตัวนี้นะครับ ก็ เป็นไก่แข้งดีนะครับ ตัวนี้ แข้งดีมากนะครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับ จะออกมาเป็นแบบไหนก็ อีกเจ็ดเดือนก็ รู้กันนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ น่าจะเป็นเทาดำนะครับ ได้ลูกเจ็ดตัวนะครับ อีกแม่แม่ตัวนี้ผมเคยเปิดแบ่งไปแล้วนะครับ ตอนนั้น ไม่มีคนปิดนะครับ ผมก็เลยเอาขึ้นมาทำแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์ที่ผมเปิดเนี่ย จะขึ้นมาเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ลูกออกมาก็จะประมาณนี้ แล้วคู่เกิดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเมียสีดำนะครับ ทับออกมาแล้วก็คือ ไข่ไม่มีเชื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะทำใหม่นะครับ ทำกับ พ่อตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ปลาเงินนะครับ ตัวเมียอีกตัวหนึ่งเป็นคู่เกิดกับตัวนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับ เวอร์ชั่นใหม่นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ